ขณะนี้ศพของท่านผู้ถึงแก่กรรมทั้งสามศพ ได้เคลื่อนมาที่ฌาปนสถานพระบาทแห่งนี้ และกำลังเวียนรอบเมรุนะครับ รอบ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วรอบที่หนึ่งเข้าสู่รอบที่สอง ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นด้านศาสนาและวัฒนธรรม ในช่วงที่เจ้าที่เชิญศพเวียนรอบเมรุ ยังไม่ถึงขั้นตอนที่ผู้มีเกียรติจะต ต้องลุกขึ้นเพื่อเคารพศพนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนั่งลงสักครู่หนึ่ง นะครับเพราะท่านยืนอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาทั้งสิบนาที ก็ ไม่ใช่ธรรมเนียมสากลที่ยืนเคารพศพเพราะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีในการไว้อาลัย เพราะนั้นก็ขอเชิญท่านนั่งสักครู่หนึ่งครับ เพราะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการที่เจ้าที่เวียนศพรอบเมรุ ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สุสานพระบาทสุสานนะครับโรงม้าสุสานร่องเขาหลวงหรือทุกทุกสุสาน มาร่วมพิธีที่ฌาปนสถานพระบาทแห่งนี้ตอนนี้เก้าอี้ที่นั่งเต็มทุกที่นะครับในศาลาพิธีในศาลาพิธีตรงนี้ เพราะฉะนั้นเจ้าภาพได้เตรียมศาลานะครับอีกหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านไปนั่งตรงนั้นนะครับศาลาหลังเดิมหลังเก่าแต่ก็ทำความสะอาดใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านได้ไปนั่งที่ศาลาหลังเดิมนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี้เอง ท่านหันหน้ามาทางเมรุตรงนี้ก็ทางด้านทิศขวา เชิญท่านไปนั่งพร้อมกันครับที่ตรงนั้นครับ ครับโอกาสนี้ เจ้าหน้าที่เจ้าภาพได้เชิญศพขึ้นมาสู่ศาลาพิธี ขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทั้งหมดทุกท่านยืนขึ้นครับ กันเป็นอย่างดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ขอเชิญท่านได้ยืนไว้อาลัยยืนเคารพศพ จนกว่าทั้งสามศพจะเชิญขึ้นบนสู่ศาลาครบทั้งสามศพครับ
พี่ครับ ใช้ฐานเหรอครับ ฐานขาวนี่นะ หนึ่งสองสามยกขึ้นมายกขายกขายกขา
ต่อหลัง ต่อหลัง เอาฐานยกฐานตามมาเลย
ข้างบนไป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 
ไปจอดไป
ต่อหลังระวังอย่าเพิ่งปล่อยรับก่อนรับก่อน อ้าว
แน่ๆล่างนิดนิด
อินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโย อธิปัจจโยวิกตปัจจโย
เชิญด้านนี้เลยครับท่าน เอา
ไตรที่สามเรียนเชิญอาจารย์วรรณาชนิยผล เรียนเชิญครับ และไตรที่สี่ครับเรียนเชิญคุณสมจิตชัยรัตน์ เรียนเชิญทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
ครับวางบนโต๊ะเลยครับ
ครับขอเรียนเชิญคุณสมจิตชัยรัตน์ครับ ท่านนั่งอยู่ที่ศาลาหลังนี้ใช่ไหมครับเรียนเชิญครับ ครับเมื่อสักครู่ทางฝ่ายวางแผนนะครับได้คิดว่าจะวางบนโลงศพ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนแผนกระทันหันมาวางที่โต๊ะด้านหน้า ก็สะดวกและเข้าท่าดีครับแผนที่ดีย่อมมีการยืดหยุ่น ครับปรับได้ครับเพื่อความเรียบร้อยดีงาม
นิจจวัตสังขาราอุปาทายธรรมิโน อุปัสสิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ไม่ได้นะครับระวังระวัยขอประทานอภัยด้วย รายที่สองครับเรียนเชิญคุณเจียมจิตชาวปฏิภาณ และรายที่สี่ครับเรียนเชิญคุณอรุณีก้าวสมบูรณ์ขอเรียนเชิญทอดผ้า ไตรบังสุกุลครับ รูปที่สิบสองจำนวนสี่รูปนิมนต์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชติเตสังอุปสมโมสุโข
โอกาสนี้ก็ผม หลาย
ทั้งหลาย
ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น
ใจปรุงแต่งขึ้น
เที่ยง ยั่งยืนไม่มี
เป็นไม่มี
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
กัมมัง
โหตุ
โหตุ
กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดๆทั้งหลาย
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
ต่อคุณยายเลื่อนเชยหมี
คุณยายเลื่อนเชยหมี
คุณแม่ประนอมเลิศทวีโพธกุล
คุณแม่ประนอมเลิศทวี
คุณแม่นิดวงปู่แก้ว
คุณแม่นิดวง
วงแก้ว
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
และด้วยใจ
และด้วยใจ
ขอกรรมนั้นๆจงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโห
โหสิกรรม
และขอให้ดวงวิญญาณ
ขอให้
ดวงวิญญาณ
ของท่านผู้ถึงแก่กรรมทั้งสามท่าน
ขอให้ผู้ถึงแก่กรรม
ทั้งสามท่าน
จงไปสู่สุคติ
สุคติ
สวงสวรรค์
สวรรค์
สัมปรายภพ เบื้องหน้าด้วยเทิน
ด้วยเทิน
เอวัง สังขารา
สังขารา
โลกัสมิง
โลกัสมิง
วัตตันติ
วัตตันติ
เอวัง
เอวัง
สังขารา
สังขารา
โลกัสมิง
โลกัสมิง
วัตตันติ
วัตตันติ
เอวัง
เอวัง
สังขารา
สังขารา
โลกัสมิง
โลกัสมิง
วัตตันติ
วัตตันติ
อนิจจัง
อนิจจัง
มะตะกัง
มัตตกัง
ชาเปมิ
ชาเปมิ
ทุกขัง
ทุกขัง
มะตะกัง
มัตตกัง
ชาเปมิ
ชาเปมิ
อนัตตานัง
อนัตตานัง
มะตะกัง
มัตตกัง
ชาเปมิหัง
ชาเปมิหัง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอประชุมเพลิง
ขอประชุมเพลิง
สรีระที่ตายแล้ว
ละที่ตายแล้ว
ของคุณยายเลื่อนเชยหมี
คุณยายเลื่อนเชยหมี
คุณแม่ประนอมเลิศทวีโพธกุล
คุณแม่ประนอมเลิศทวีโพธกุล
คุณแม่นิดวงปู่แก้ว
คุณแม่นิดวงศ์กุแก้ว
ซึ่งเป็นของไม่เที่ยง
ซึ่งเป็นของไม่
ไม่เที่ยง
เป็นทุกข์
เป็นทุกข์
เป็นอนัตตา เจ้าหน้าที่ที่ขับรถรับส่งพระสงฆ์ทุกรูปทุกวัดนะครับขอเชิญท่านไปประจำหน้าที่ตัวเอง รับนะครับส่งหลวงพ่อนะครับพระสงฆ์ทุกรูป และโอกาสนี้ในนามพระเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญพลโทเลอพงศ์ศรีสารพางและท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยครับท่านพันตำรวจเอกนิคมเอี่ยมสำอางตลอดผู้มีเกียรติทุกท่านวางดอกไม้จันทร์เรียนเชิญทุกท่านครับ ครับขอเรียนเชิญท่านนำดอกไม้จันทร์วางที่บนพานนะครับ นะครับที่บนโต๊ะหน้ารูปของผู้มีผู้ติกรรมทั้งสามท่าน เสร็จแล้วท่านแยกย้ายเดินลงด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่ต้องเดินย้อนหลัง เดินเดินหน้านะครับออกด้านซ้ายด้านขวาและรับของชำร่วยนะครับของที่ระลึกจากเจ้าภาพซึ่งนะครับ รอ มอบผู้เกียรติทุกคนจากท่านเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับนับตั้งแต่ท่านพลโทเลอพงศ์ศรีสารพาง ท่านรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยท่านพันตำรวจเอกนิคมเอี่ยม สำอางตลอดถึงผู้มีเกียรติคนดีคนงามทุกทุกท่านนะครับมากันอย่างคับคั่งมานั่งทั้งสองศาลานะครับจนเต็มทั้งสองศาลาครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง เจ้าภาพไม่มีสิ่งใดจะมาบูชาน้ำจิตน้ำใจของผู้มีเกียรติทุกท่านได้ ขอยกมือสิบนิ้วนะครับยกมือสิบนิ้วไหว้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆครับ หรือด่วนที่สุดในโลกก็ยังไม่ต้องรีบไปนะครับยังไงยังไงขอเชิญท่านเป็นกำลังใจให้เจ้าภาพตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าผู้มีเกียรติกลับหมดนะครับเหลือเฉพาะเจ้าภาพเหลือเฉพาะพระสงฆ์ไม่กี่รูปกี่ท่าน เจ้าภาพจะรู้สึกมองนะครับนะมองอกมองใจ แต่ถ้าพระ เลิศทวีโพธกุล แล้วก็คุณแม่นิดวงศ์ผูกแก้ว ไปทำพิธีนะครับตามธรรมเนียมท้องถิ่น เสร็จแล้วจะได้เชิญศพเข้าสู่เมรุเพื่อประกอบพิธีประชุมเพลิงต่อไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แนนมาจูงไปให้แนนจูง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจุดจุดยายก่อนจุดยายก่อนให้ยายติดก่อนแล้วก็ถึง แม่นี่ต้องจุดทีหลัง
นี่เอาไว้
เปิดทีหลัง
เช็คดีครับ
ไม่ต้องขึ้นมาเยอะนะตรงนี้ แล้วไม่ต้องขึ้นเยอะ
ต่อแขนต่อแขนครับ
ขาเด้อ
ไปเลยไปเลย
เอาเข้าเลยเอาเข้าเลยเอาเข้าเลย
บ้านเลยเอาเข้าเลยไม่ต้องรอแล้วให้กัน
ระวังมือระวังมือระวังมืออย่าดันอย่าดัน
ค่อยๆยกกระดกหัวขึ้นกระดกหัวขึ้นกระดกหัวขึ้นยกเข้าไปกระดกหัวขึ้นแล้วยกเข้าไป อ่าพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเป็นไหนมาไหนมา
เราจับต่อกันเอานะมากัน
ต่อต่อกันคนนี้มันก็ขึ้นเพราะศาลากำลัง กำลังจะทุบ เขากำลังปรับปรุง ต่อต่อกันต่อ
พร้อมหรือยังครับพร้อมนะ
ต่อกันต่อกันกับต่อกัน
พอนี่เดี๋ยวพอ
เลี้ยงเป็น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 โต๊ะเป็นโต๊ะไปเป็นโต๊ะ อ่า ห้าโมง เอ่อห้าไกลไกลห้าโมงจะไปสวดมนต์เย็นที่บ้านป้าเลื่อนนะ
เดี๋ยวไปรวมกันที่วัดก่อนพี่